เกิดบนพื้นแผ่นดินไทยจะภาคไหนใช้ชีวิตอย่างร่มเย็น
ตรงหน้า
มาจากไหนจะสุขทุกข์ยากลำเค็ญไม่สำคัญว่าเป็นใครต้องยึดมั่นสำนึกในความรักชาติศาสตร์กษัตริย์ของปวงไทยตอบแทนคุณด้วยการทำดีเข้าไว้
ผม ร้อยตรีชัยกร
อยู่ไหนก็เป็นคน
พวงเยี่ยม เป็นผู้ฝึกทหารใหม่ หน่วยฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า
แทนทุกสิ่งที่ฉันรัก
ได้นำทหารใหม่ รุ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสามผลัดที่หนึ่ง
มีค่านักจะปกป้องด้วยชีวิตบุญ
มากระทำพิธีเปิดการฝึกมีจำยอดหนึ่งร้อยสิบสองนาย
นำพา ทรงรักษาปฐพีด้วยความดีรวมใจกันคุณของชาติที่เราได้อาศัยอยู่กตัญญูสุขสราน
เราจะดูแลในเรื่องของ
แผ่นพื้นดินชาติไทยยังยืนยาวนาน
สิทธิ สวัสดิการความเป็นอยู่ของน้องๆพลทหาร
ชั่วกับกันและประวัติศาสตร์
นะรวมถึง การปฏิบัติต่อทหาร การฝึกทหารใหม่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลัดที่หนึ่ง ณ บัดนี้
เกิดบนพื้นแผ่นดินไทยจะภาคไหนใช้ชีวิตอย่างร่มเย็น มาจากไหนจะสุขทุกข์ยากลำเค็ญไม่สำคัญว่าเป็นใคร ต้องยึดมั่นสำนึกในความรักชาติศาสตร์กษัตริย์ของปวงไทยตอบแทนคุณด้วยการทำดีเข้าไว้อยู่ไหนก็เป็นคนดี